สวัสดีค่ะ วันนี้แสนดีจะมาจับปลากับคุณแม่ค่ะ กับพ่อคุณแม่คุณด้วย วันนี้เราจะมาจับปลาซิวปลาสร้อยกันนะคะ แสนดีก็เพิ่งตื่นค่ะอุ้ย
อืม
ทำลายกันนะ
วันนี้แสนดีแต่งเป็นอะไรคะลูก
วันนี้แสนดีแต่งตัวเป็นปู นาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
ปู
ปิ๊บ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  เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับปลากันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหปลาเยอะมากๆเลยน้ำก็กำลังจะมานะคะ จับปลาทำอาหารกันดีกว่า ที่บ้านพ่อคุณแม่คุณ ไปดูกัน
เย่ไป
เย้เราอยู่บ้านพ่อนะคะ ก็จะไป จับปลาซิวปลาสร้อยนี่
มีหรือเปล่าฝนตกน้ำเยอะ
แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักน้ำเยอะเลย
เดิม เมื่อวานถ้าเมื่อวานอะได้แน่
เมื่อวานพ่อวิดน้ำออก
เออ
อันนี้วิดน้ำออกหรือวิดน้ำเข้า
คือน้ำออก
ออกนะคือ
อ๋อ ของนัสุ นี่ใหม่เอี่ยมอ่อง แล้วพ่อก็จะใช้เชือกลากเงี้ยล่ะ
เป็นเชือกลากเดี๋ยว เดี๋ยว เออชื่อแคบให้พ่อชื่อแคบ ชื่อนะชื่อไอ้ ไทย
แล้วเมื่อวานเอิร์ธก็ไป ตากแดดมาหน้าแดงมาก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมวิถีชีวิตของบ้านเรานะคะ
ต้นอะไรอ่ะ
นี่ไงพุทราไง แต่ว่ามันเล็กลงนะ
ไม่
ไม่ใหญ่แล้ว
ไม่ทันนอนนอนกินหมดกินไป
อ้าว
ปลูกให้นอนกินไปเลย
เนี่ยมันสุกแล้วนะ
นอนกินหมด
ไปดูกันทุก
ข้างในไม่มีเลย เพราะเราไม่ฉีดยา
สระ นี้ลึกมากๆเลยนะ เวลารายการมาก็จะมา หาปลากันที่สระนี้
ก็จะได้มั่งแหละแต่อาจจะน้อย
ปลูกต้นสะเดาริมอันนี้อีกไหม สะเดาได้ร่มดีนะ
จามจุรีดีกว่า
จามจุลี
โอ้โน้นนะกำลังช่วยเลยที่ไร่นอกนะ
เนาะ
จามจุรี
โอ้นี้น้ำขึ้นเยอะจัง
ตกเมื่อคืนสิเมื่อวานแห้งแป๊กเลย เมื่อวานวิทย์เป็นต้องทำเรื่อง
นี่จามจุรีนี่ถ้าริมน้ำนี่เร็วมากเลยนะ
เอาไหมพ่อ
ชอบน้
เอาจามจุลีมาปลูก มุมใดมุมหนึ่ง มันล่มดีนะ
ต้นใหญ่
ต้องตรงนี้เลย
ได้ล่มแป๊บเดียว
ำเนี่ยครับ
เดี๋ยวค่อยค่อย ชดมาเรื่อยๆหน่อย
ว่าพ่อจะว่ายน้ำครับ
อันนี้เราต้องทำอะไรนะ
ทื่อๆอ่ะทื่อไม่ต้องปล่อยนะ ทื่อยาวมาเรื่อย
เฉยๆ
ถือยาวๆอ๋อเดี๋ยวเราจะลากไป
ๆยาวมาเรื่อย
ซื้อแล้วปล่อยเชือกเปล่า
พร้อมกัน
ไม่ต้องปล่อยดิเดี๋ยวให้ตั้งให้ลงให้พ่อ
ถือไว้
อ๋อ
ไปฟังโน้นให้ปล่อย
เออเอาไป
อ๋อโอเค
หนูใจเย็น
พ่อไปยังไหน อันหนูต้องไปด้วยป่ะ อันหนูต้องไปด้วยป่ะ
ไม่ต้องมา
เอามีหน้าที่ปล่อยเชือก <laughs> มาดูใกล้ๆ มาดูตรงตะข่ายใกล้ๆ เนี่ย เอาถังมาเปล่า
เดี๋ยวไป
ที่รักเอาถังให้หน่อย
เดี๋ยวไปครึ่งโน้น
อ๋อละ
ไปครึ่งที่ในโล
นี่ไงนี่ไงนี่ไง แม่เห็นปะ
เดี๋ยวพ่อก็ไปครึ่งตรงนู้นแล้วก็เก็บ
โอ้
ว้าว
ว้าว ว้าว
แล้วทั้งมาใต้
ทำไมมันหลุด
ถังอยู่ไหนอะ
มันหลุด
เอามายัง
มันหลุด
มันหลุดง่ายเพราะว่ามันบางไง ต้องค่อยๆ ต้องใจเย็นๆ
ตัวไม่ค่อยใหญ่นะพ่อนะ ตัวเล็ก
ไม่เล็กนะเนี่ย
เออใหญ่นะแม่
ใช่ มันหลุดนี้ด้วยนะ
<laughs> อย่านะ
เนี่ย
อยากกินสดๆเอาสิ
เฮ้ย
เอา
ขาดไปครึ่งโน้น
ไป
อุ้ยได้เยอะมาก
ทานข้าว
กันค่ะ มาแล้วเราก็จะมาทำการขึง
ครึ่งแล้วเด็กให้เด็กเก็บ
เอาออก อ๋อปากมันเอ้นี่มันเล็กมาก
พอ ครับ ลอยเข้าไปในรูแล้ว
ๆได้หนึ่งตัวโอ้ที่รักจับได้หนึ่งตัว โอ้ เอาไปยันไหนนี่ ต้องเขย่าไหมหรือไม่ต้องเขย่า ต้องใส่น้ำไหมแม่
เอาไปเลี้ยงในบ่อ
เออ ได้นะ ใส่น้ำไป มันจะเป็นไหมแม่ถ้าเกิดเอาลงบ่อ
นี่ได้40 บาท
เราก็จับปลาซิวได้2 รอบแล้วนะคะ
40 บาทนะได้2จาน
รอบแรกเยอะกว่า รอบสอง
ตัวใหญ่มากเลย
ปลาตกใจ แต่ดี
ตัวใหญ่มากเลย
นี่ปลา
ปลา
อร่อย กลัวกลัวกลัว เป็นไงคะไปนอนมาแล้ว เพิ่งตื่นค่ะ นอนเพิ่งตื่นค่ะ
อ่ะ อ่ะ ปลาซิว
ปลาทะเลปลาทะเลได้
โอ้ดูมองมองอี
เอาไหมเอาไหม กินไหมคะ อร่อยนะ
ลงลง
ยกลัว
เดี๋ยวไปลงให้เต้ตีดูนะ
เออป่ะแสนดีไปดูไหมลูก เดี๋ยวโตแล้วแสนดีมาจับปลา
นี่ลง
<laughs> ลุงพันธุ์เอามะนาวเอาหน่อไม้มาให้ลุงพันธุ์เป็น พี่ที่ดูแลที่บ้านให้นะคะ ชอบตกปลามากชอบหาอาหารนี่ ไอ้ลุงพันธุ์จะมาช่วยกันจับปลาค่ะ <laughs> เอาชุดมาเปลี่ยนมาค่ะ <laughs> ไม่เปียกหรอกมัน นี่ อันนี้ก็คือนี่ที่บ้านเราออร์แกนิกนะเนี่ย ฝักก็ใหญ่มาก คุณแม่ก็เอาพวกเมล็ดเอาอะไรเงี้ยมาให้ลุงพันธุ์ปลูกนะคะ อันนี้ก็มาดูวิธีการจับปลานะคะ โอ้ลมดีมากเลย
เห็น
อะไร
นี่คือป้าเรา
ไม่
สาย
หานะ หาเลยนะ
ได้คอนเทนต์
เอ้ยไม่ถอดลูก
มันต้องไม่กอด
ไม่ถอดหมวก
ที่เมื่อกี้หากันเองไม่มีเก้าอี้เลย
ปลา อะไรนะแม่คุณ
โอ้โหแม่คุณ
ที่แม่คุณหวานเอาอ่ะเขาเรียกปลาอะไรนะคะปลาขาวเหรอ
ฮะ
ปลาสร้อย ปลาสร้อยเนี่ย
นี่ค่ะนี่ไง คุณนาย โอ
คุณนายกลางร่มด้
คุณนะ
้
วย
เมื่อกี้ยืนอยู่สี่ห้าคนไม่มีใครหยิบอะไรมาเลย สิดูปลาสิ
พูดได้ ยกหน่อยแป๊บนึงอ๋อพี่พันธุ์พูดกับต้นหญ้าแล้วจ้ะ พูดไปแป๊บนึง
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อนะคะ ไปล้างมือกันมือจากข้าว
แสนดีกินข้าวกับไข่
ไข่กับเนื้อไก่
น้ำซุปหรือเปล่า
เนื้อไก่อันนี้ไม่ใช่ค่ะน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
แสนดี ข้าด้วยข้าด้วย น้ำ
<laughs>
ดูเนี่ยหวานข้าวแล้วแม่คุณบอก
น้องแสนดีก็จะไปกินนมต่อกินข้าวเสร็จก็กินนมต่อค่ะ แสนดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่บ๊ายบาย
ให้คุณพ่อนั่งจับ
มา
คุณเลยคะนั่งจับ
กำลังต้มหอยกันนะคะเดี๋ยวเราจะทำหอยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้มไปเลย
ต้มแล้วก็แขะ
แทนแทนแม่คุณต้มหอยค่ะสวัสดี ต้มหอย
อ่ะ
มัมมัมไหมมัมมัม
เคี่ยวกันให้มัน เปื่อย
โอ้ยน่ากินสุดๆ
หอยใหญ่ เรียกจะรีบพูดไปนะหอย หอย
หอย
หอยค่ะ
เนี่ยแสนดี
หอยค่ะ
มัมมัมไหม
หอยค่ะ
อันนี้ป้าพันจะทำเมนูอะไร นะ
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว แซ่บบอ
แซ่บหลาย
นะตอนนี้เราให้แสนดีดูแลตัวเองไปก่อนนะคะ ป้ามาทำหมก
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงไม่ว่าง
นี่ยังไม่เคยกินแบบนี้เลยนะป้าพัน
เนี่ยหมก
แต่ว่ามันทำเป็นสุกใช่ปะคะ
ใช่สุก ป๊าดใครจะกินดิบ
<laughs> คนทำก็ไม่กินดิบนะ สรุปนี่นะแล้วก็มาอุ๊ยควันขึ้นแล้ว
อุหม้ออุหม้อ
นานไหมป้าพาน
แป๊บเดียว
คือจะทอดนี่นะคะปลาซิวทอด
ใส่แป้งลงไปแล้วให้เดือดแต่ให้น้ำร้อนจัด
ใส่แป้งลงไป น้ำมันกับแป้งนะทุกคน มันจะได้ไม่ติดกันใช่ไหม
เอายัง
มันจะฟูไหมแม่
เอาแล้วนะ ว้าวแสนดีนี่
ลบลบลบ ควันควันควัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแสนดีดูสิ
โอ้ยน่ากินมาก
โอเคไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
เว้ย
ดูป้าผ่านไปเก็บใบตองนะ
โอ้น่ากินมากเลย
อันนี้
เสร็จแล้วก็มาเสิร์ฟ
เมนูปลาปลา
เมนูปลา
ดูได้เมนูปลาปลา
ร้อนไหม
อ๋อ อืม
พัดลมแรงอ่ะ
ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบพัดลมพัด ลมแรงไหม
กรอบ น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกเช้ากลางวันเย็น
แต่ก็ล้างมือก่อนโอเค ล้างมือก่อน ผมจะพัง
ชวับ นี้ โป๊ะเข้าไป
เอาไหมไปกินข้าวแล้ว
โป๊ะเข้าไป
อืมไม่จริง
เอาไปเอาช้อน
กรอบๆใช้มือเลย
ตัว
ของเหนียวไม่ต้องกิน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านสวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นแม่คุณก็ตามไปที่บ้านเรานะคะ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะเป็นเมนูอะไร ต้องรอติดตามบ๊ายบาย